ฟิลิปปินส์ หรือชื่อทางการคือ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ เป็นประเทศที่ประกอบด้วยเกาะจำนวน 7,107 เกาะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก
มีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงมะนิลา ซึ่งจัดอยู่ในเขตภูมิศาสตร์ใหญ่สามเขตเหนือจรดใต้ ได้แก่ ลูซอน วิซายัส และมินดาเนา ประเทศฟิลิปปินส์มีประธานาธิบดีชื่อว่าบองบอง มาร์กอส ประเทศฟิลิปปินส์มีประชากรทั้งหมด 113,251,724 คน มีมาเลเซีย 40% ชาวจีน 33% ชาวอินเดีย 10% ประเทศฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก 83% คริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ 5% อิสลาม 5% สกุลเงินของประเทศฟิลิปปินส์ใช้สกุลเงินว่าเปโซ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์มีชื่อเรียกว่าซัมปากีตาจัสมินหรือดอกพุดแก้ว ชุดประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ ผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาวและสวมเสื้อที่เรียกว่าบารองตากาล็อก ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้าใยสับปะรด มีบ่า คอตั้ง แขนยาว ที่ปลายแขนเสื้อที่ข้อมือจะปักด้วยลวดลาย ส่วนผู้หญิงจะนุ่งกระโปรงยาว ใส่เสื้อสีครีม แขนสั้น จับจีบยกตั้งขึ้นเหนือไหล่คล้ายปีกผีเสื้อ เรียกว่าบาลินตากาวัก อาหารประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์มีชื่อเรียกว่าอโดโบ ทำจากเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ตามชอบ จะหมักและปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว ใบกระวาน กระเทียม พริกไทยดำ จากนั้นนำไปอบหรือทอด กินกับข้าวสวยร้อนๆ สถานที่ท่องเที่ยว ภูเขามายอน เป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ มีความคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น ที่ล้อมไปด้วยต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ และยังถูกจัดเป็นหนึ่งใน 10 สิ่งมหัศจรรย์ธรรมชาติอันแสนสมบูรณ์อีกด้วย เกาะปาลาวันเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปาลาวัน ชายฝั่งตอนเหนือของเกาะตั้งขนานกับทะเลจีนใต้ ชายฝั่งตอนใต้ติดกับทะเลซูลู ทำให้สีน้ำของทะเลเกาะนั้นมีสีฟ้าผสมกับสีเขียวมรกต เป็นหนึ่งในเกาะที่ดีที่สุดของโลกอีกด้วยค่ะ ออสลอบเซบู เพราะนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของทริป ที่ทำให้คุณเปิดประสบการณ์ใหม่ ด้วยการว่ายน้ำเคียงคู่ไปกับเจ้าจุด หรือน้องฉลามวาฬที่ว่ายเข้ามาหาคุณ ได้เห็นได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ที่เมืองออสลอบเกาะเซบู 3 สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์ 1. ชาวประเทศฟิลิปปินส์จะไม่มอบดอกเบญจมาศหรือดอกลิลลี่ให้กัน เพราะถือว่าเป็นดอกไม้ที่ใช้ในงานศพ 2. ไม่ควรชี้นิ้วไปยังคนหรือสิ่งของต่างๆ ถือว่าไม่สุภาพ แต่คนฟิลิปปินส์มักจะใช้ในการบุ้ยปากแทน และ 3. ไม่ควรพูดจาเสียงดัง แสดงความโกรธหรือไม่เคารพ รวมถึงการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นต่อหน้ากัน